สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกุ๊กกู๋กูรูบอลอยู่ผมกังปืนโตนะครับ
ครับผมมาร์คสุรเดชครับ
ผมเป็นโบ๊ทครับ
ครับผมก็กลับเข้าสู่เทศกาลฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่กับพวกเรานะครับผมวันนี้ก็มีทีมเอเชียลงทำการแข่งขันด้วยนั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมพบกับโคลัมเบียนะครับ
ใช่ ครับ ญี่ปุ่นนะฮะ
เรามาเริ่มกันที่คู่แรกโคลัมเบียกับญี่ปุ่นนะครับ
ได้เลย
พี่มาร์คมองว่า
โอ้โห น่าสนใจ เอาสถิติก่อนนะฮะสถิติก็คือคู่นี้เจอกันหนล่าสุดเนี่ยโคลัมเบียชนะญี่ปุ่น
ครับผม
4-1
โอ้โห
นะครับแล้วโคลัมเบียชุดนี้ก็ยังมีนักเตะถ้าเกมรับเดวิสันหรือว่าเดวิสันซานเชสจากสเปอร์
ครับ
นะครับก็ฝากผลงานกับอาแจ็กซ์ฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับ เข้าชิงยูโรปาลีกแต่ว่าแพ้กับทีมทีมหนึ่งนะครับแล้วก็ซีซั่นที่ผ่านมาก็เป็นกำลังสำคัญให้กับสเปอร์นะฮะ
<laughs> ครับ
ส่วนแน่นอนเกมบุกเนี่ยก็ฮาเมสโรดริเกซจริงๆ ตอนนี้ผมว่าเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วโบ๊ทคุณกังก็คือเขาไม่ได้เป็นแค่มิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนเดิมไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจุ๊บไฮเกสเนี่ยอดีตกุนซือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจับเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง
อืม ครับ
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องบุกอย่างเดียว แต่ว่าคุณเก็บบอลได้คือลงมาช่วยเกมรับด้วย
ครับผม
นะครับทำให้เขาดูครบเครื่องขึ้นกว่าเดิมซะอีกนะฮะขณะที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นทีมซึ่งกลายเป็นขาประจำของฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 1998 ซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ฟรองก์98
อืม
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ไปเล่นรอบสุดท้าย
ครับผม
หลังจากนั้นมาเนี่ยทีมนิปปอนหรือว่าลูกพระอาทิตย์เนี่ยมาฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอย่างต่อเนื่องเลย
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวจริงนะสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงหลัง่ๆนะครับผมแต่ว่าสตาร์ของทีมในตอนเนี้ย
ใช
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน
ใช่ คือจริงๆ ถ้าเอาจากเกมรับก่อนนะครับโบ๊ทกังนะฮะคุณผู้ชมก็แนวรับเนี่ยก็ยังมีนากาโตโมะเหมือนเดิม
ครับผม
แบ็กซึ่งหน้าตาจะคล้ายๆ นักมวยดังของฟิลิปปินส์เขาอะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีในส่วนของมายะโยชิดะเนี่ยคนนี้อยู่กับเซาท์แฮมป์ตัน
อืม
นะก็ตอนที่ขายฟันไดไปก็โยชิดะเนี่ยก็คือขึ้นมาเป็น
ก็เล่นกับเซาท์แฮมป์ตันก็เล่นดีนะครับเล่นดีถือว่าเล่นดีนะ
เล่นดีนะฮะคือรูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้วด้วย แล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของลูกโด่งความแข็งแกร่งต่างๆนะครับพัฒนาร่างกายได้ดี
อืม
ขณะที่แดนกลางเนี่ยผมชอบมาตั้งแต่ฟุตบอลโลก สมัยที่แล้วและเคซุเกะฮอนดะ
ฮอนดะแน่นอนเลยคนนี้
คนนี้คือไปมาทั่วเลยทั้ง
อืม
อิตาลีกับมิลานก็เคยเล่นมาแล้วนะฮะในลีกรัสเซียในดัชลีกก็เคยเล่นมาหมด
แล้วเขามีทีเด็ดที่ลูกฟรีคิกด้วยคือถ้าเสียฟรี่คิกในระยะสัก
ใช
30 หลาไม่เกินเนี่ยก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะ
ครับผม ชินจิคางาวะ
ครับผม
นะฮะหรือจะเป็นในส่วนของทากาชิอินุอิซึ่งอยู่ในลีกสเปน นี่ก็เคยยิงบาซ่าคนเดียว
อืม
2 ประตูในเกมเดียวมาแล้ว มาโกโตะฮาเซเบะซึ่งอยู่กับบุนเดสลีกานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งสารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งกองหลังก็ได้กองกลางก็ได้นะครับเซนเตอร์แบ็กเล่นได้หมด นะครับขณะที่กองหน้าเนี่ยชุดนี้นำทีมโดยชินจิโอกาซากิจากเลสเตอร์ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีก
ครับผม
ครับผม
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะแล้วก็มีโยชิโนริมูโตะแล้วก็
ยูยะโอซากะ
ยูยะโอซาโกะป่ะ
โอซาโกะโอซาโกะโอซาโกะจากเบรเมนนะครับ
โอซาโกะนะฮะ ใช่นะก็ถือว่าโดยรวมๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับขนาดที่ว่ามีแบบประเภทซูเปอร์สตาร์เหมือนตอนยุคนากาตะ
ครับผม
อินาโมโตะอะไรประมาณแบบนั้นแต่ว่าญี่ปุ่นก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ก็คือเป็นทีมซึ่งอาศัยวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็การเตรียมพร้อมที่ดีนะครับ
อืม
ครับผม
พัฒนารูปร่างพัฒนาเรื่องของแท็กติกต่างๆเนี่ยชุดนี้กุนซือก็คืออากิระนิชิโนะนะฮะ
อากิระ นิชิโนะนะครับ
ไม่ได้ไปใช้พวกกุนซือต่างชาติที่เป็นบราซิลอย่างซิโก้หรือจะเป็นฟิลิปทุซิเย่แล้ว
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาเองก็เหมือนกับว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจจาก JFA หรือสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นให้นำทีมมาสู้รอบสุดท้าย
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของญี่ปุ่นนะก็คือเหมือนกับว่าทั้งกุนซือทั้งตัวนักเตะเองส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะที่เหมือนกับว่ามีประสบการณ์อยู่แล้วด้วย
ครับผม
ขณะที่โคลัมเบียเนี่ยกุนซือชุดนี้เป็นกุนซือโคเซ่เปกามัน
ครับ
นะครับเคยคุมทีมชาติในอเมริกาใต้มาแล้วด้วยแต่ว่า
ชื่อจะคุ้นอยู่นะถ้าใครที่ติดตามฟุตบอลครับผม
ใช่เปกามัน นะฮะ ก็คราวนี้เนี่ยมาคุม โคลัมเบียอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโคลัมเบียชุดนี้ขออนุญาตไล่กลับไปที่หนึ่งแนวรุกเนี่ยหลุยส์มูเรียลคนนี้จากเซบีย่านะครับแล้วก็ยังมีคาร์ลอสบักก้า
อืม
ครับ
นี่ก็เคยไปเล่นอยู่ในอิตาลีมาลาเดเมลฟาลเกาตัวเก่านะจากโมนาโกยังอยู่ชุดนี้
อ่าก็ยังอยู่ แต่ก็พาทีมเข้าถึงรอบสุดท้ายด้วยนะก็เป็น
อายุ 32 แล้วแต่ว่าก็ยังเป็นเหมือนกับว่ากองหน้าตัวสำคัญนะครับมีช่วงหนึ่งตอนที่อยู่กับโมนาโกยุคตอนที่ลาเนลี่ยังคุมทีม
ครับผม อืม ครับ
เจออาการบาดเจ็บฟอร์ม drop ไปแต่ว่าพอไปจับมือพอไปเล่นร่วมกับเจ้าหนูเอ็มบัปเป้
ครับ
นะโบ๊ทก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเริ่มกลับมาคืนฟอร์ม
อืม
ส่วนแดนกลางเนี่ยอย่างที่บอกไปก็โอเคมีในส่วนของ ฮวนกวาดาโดฮาเมสนะครับมีอาเบลอากิล่าแล้วก็กองหลังเนี่ยก็เดวิสันซานเชสคนหนุ่มนะฮะแล้วก็อีกคนนึงก็คือคริสเตียนซาปาต้าที่เคยเล่นอยู่กับมิลานมาปัจจุบันอายุ
ครับผม อืม
31 แล้วซาปาต้าครับผม
ครับผม ครับผม
ผมเชียร์ใครดี
ก็เอเชียเหมือนเดิมครับความเป็นจริงแล้วยังไงก็ไปทางโคลัมเบียอยู่แล้ว
อืม
ด้วยไม่ว่าจะชื่อชั้นแล้วก็ประสบการณ์ของตัวนักเตะเอง
เขามีนักเตะอาร์เซนอลด้วยนะดาวิดออสปิน่าไง
ครับผม
อืม
ประตูไงครับโบ๊ท
ครับ
เนี่ยเล่นอยู่กับชุดนี้ด้วย
ครับผม
ญี่ปุ่นก็มีนะครับ
มีใครเอ่ย
อาซาโนะครับ
อาซาโนะใช่ไหมโอ้โหนี่เขาแฟนปืนใหญ่ตัวจริงเห็นไหมบอกหมดเลยว่าญี่ปุ่นก็มีด้วย
อาซาโนะเออแฟนปืนใหญ่ตัวจริง
ครับผมก็แต่ว่าเราเชียร์เอเชียครับก็ชื่นชอบในตัวญี่ปุ่น
อืม
ครับผม
<laughs> ครับผมก็เราเชียร์เอเชียดีกว่า
แต่ก็ไม่เคยไปไกลเกินกว่ารอบ 16 ทีมนะอันนี้พี่มาร์คเสริมเป็นเกร็ดไปนิดนึง
ครับ ครับผม
คืออย่างเกาหลีใต้เนี่ยเขายังมีแหวกเข้าไปถึงรอบตัดเชือกได้ที่ไปตัดกับตุรกี
รอบ 4ทีม
ใช่
แล้วดันไปแพ้ตุรกี
ครับผม
เลยทำให้ทุกวันนี้ตุรกียังไม่กลับมาในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกเลย
ใช่
ครับ
ตกไปเลยนะฮะ
ที่เหลือที่เขาชนะไปเนี่ยเป็นแชมป์โลกกันหมดเลย
ฮะ
เหมือนเป็นคนที่เขาแบบเก็บพวกเกล็ดเหล่านี้
ครับ
เขาก็เอามาวิเคราะห์กัน
ฮะ
นะครับผม
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะพี่นะ
อืม
อ่ะคุณกังล่ะคุณกังล่ะฟันธง
ไม่แน่นะ
ก็
หน่อยคู่นี้
ผมมองว่าโคลอมเบียน่าจะ น่าจะดีกว่า
ครับ
ถึงญี่ปุ่นเนี่ยจะแบบพลังซามูไรจะวิ่งสู้ฟัดวิ่งไม่ถอยเหมือนกันเนี่ยด้วยประสบการณ์ของนักเตะโคลัมเบียที่เล่นอยู่ในลีกใหญ่
ยุโรปนะหลายคน
นะครับลีกใหญ่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะผ่านญี่ปุ่นไปได้
ครับ
แต่ญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องความอึดนะพี่
โคลอมเบียก็อึดเหมือนกัน
อืม
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็มองว่าโคลอมเบียน่าจะชนะ
แต่คือกลุ่มนี้กลุ่ม S เนี่ยขออนุญาตเสริมนิดนึงแล้วกันนะฮะทั้งสองท่านนะครับคุณผู้ชมก็คือมีโปแลนด์กับเซเนกัลเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมกลุ่มด้วย
ครับผม ซึ่งถือว่า4ทีมเนี่ยสูสีกันหมดเลย
โอกาสเบียดเข้ารอบมีและนี่คือเกมแรกของทั้งสองทีม
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยคือผมว่ามันอาจจะทำให้เกมนี้มันออกมาแบบเกร็งๆนะ
ใช่
ทั้งสองฝั่งคือโคลอมเบียเองอ่ะแน่นอนน่าจะเป็นฝ่ายที่เดินเกมเข้าหานะครับตามสไตล์แล้วก็มีนักเตะที่มีทีเด็ดทีขาดในเกมรุกอยู่แล้วโดยเฉพาะคาเมสซึ่งเป็นดาวซัลโวสูงสุดจากฟุตบอลโลกครั้งที่
ครับผม
ใช่
แล้วแต่ญี่ปุ่นก็คงจะวางแผนมาเหมือนกันในการที่จะต้องมาเล่นเกมรับแล้วก็อาศัยพวกลูกตั้งเตะต่างๆในการที่จะเอามาสู้กับโคลอมเบีย
ครับผม
ครับผม
นะคู่นี้ก็ถ้าให้ผมมองผมก็ขออนุญาตมองเป็นว่าโคลอมเบียเหนือกว่านิดๆคือถ้าจะมีผู้ชนะเนี่ยเลือกโคลอมเบีย
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าผลมันจะออกมาเป็นญี่ปุ่นยันเสมอได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เซอร์ไพรส์แต่อย่างใด
ครับผม
ครับ
นะครับผมนี่ก็คือคู่แรกนะครับโคลอมเบียกับญี่ปุ่นคู่ที่2ก็คือโปแลนด์กับเซเนกัล
อืม
นะครับผมโปแลนด์ก็มี
เลวันดอฟสกี้
ยอดศูนย์หน้าเลย
ใช่
นะครับผมส่วนเซเนกัลก็
ซาดิโอมาเน่
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> รีบพูดก่อนเลย
นะครับก็เป็นการชนกันระหว่าง2ศูนย์หน้า
นะฮะ ครับผม
ของโค้ชทีมทั้งสองฝั่ง
<laughs>
<laughs> ที่พ่ายแพ้เรอัลมาดริดไปทั้งสองทีม
โอ้โหเจ็บปวดนะ
นะครับผม
ครับผม
จะเป็นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวให้พี่มาร์คเล่าให้ฟังแล้วกันว่าโปแลนด์นอกจาก
ครับ
ศูนย์หน้ามหากาฬแล้วเนี่ยมีผู้เล่นอื่นๆที่น่าสนใจไหมนะครับ
อืม ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าโปแลนด์ชุดนี้คือเขาเหมือนกับว่าเป็นทีมชุดเดิมจากที่เล่นยูโร
ผม
2016 นะครับก็นักเตะหลักๆแน่นอนเกมรุกเนี่ยก็จะมีในส่วนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งเป็นดาวซัลโว
ครับผม
ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ยูโร 2016 รอบคัดเลือกแล้ว
ครับผม
นะครับยิงไปตั้ง 13 ประตูนะแล้วก็ฤดูกาลนี้ก็ประสบความสำเร็จด้วยดีกับบาเยิร์นมิวนิกเพียงแต่ว่ากับการเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้โปแลนด์เองเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณช่วง 1970 กว่าๆเนี่ย 78 74 ประมาณนั้นเนี่ยที่เข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วเนี่ยโปแลนด์ก็ไม่เคยไปได้ไกลถึงตรงนั้นอีกเลย
ครับ
มี 7-4 กับ
นะฮะ
8-2 นะครับ 2ครั้ง
ใช่ 74เนี่ยตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมีเกอร์เซกอสลาโต้คือแกจะศีรษะเหมือนผมหน่อยเนี่ยบางๆหน่อยนะแต่ว่าเป็นยอดนักบอลของโปแลนด์ในยุคนั้นแล้วก็ยุคถัดมาต่อเนื่องก็จะมีสบิกนิวโบเนียส
ครับ
ครับ
นี่จำแม่นเลยเพราะว่าชื่อคุ้นเพราะว่าเขาไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยยุคพลาตินีอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ย
อันนี้ ครับผม
ประตูก็น่าจะเป็นคนที่เราคุ้นเคยอย่างวอยเซียสเชสนี
เชสนี่ของยูเวนตุส
ซึ่งน่าจะต้องเป็นมือหนึ่งแล้วล่ะของม้าลายในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าบุฟฟอนเองก็เลิกเล่นกับยูเว่ไปแล้ว
อืม ครับผม ครับ
ตัวอื่นๆเนี่ยถือว่าธรรมดานะคามิลกริกกองหลังนะครับกองกลางคนอื่นๆผมว่าก็ไม่ได้ถึงกับโดดเด่นดังนั้นเนี่ยโปแลนด์ถ้าจะมีทีเด็ดจริงๆก็หนีไม่พ้นเลวันดอฟสกี้อยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะครับขณะที่ในส่วนของเซเนกัลเนี่ยชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่เหมือนกับว่าค่อยๆสร้างขึ้นมาใหม่หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยบรูโน่เมซูเนี่ยเคยพาเข้าไปถึงรอบสุดท้ายในปี 2002 นะครับที่สร้างเซอร์ไพรส์อัดฝรั่งเศสตั้งแต่เกมแรกเลย
ครับ
ครับผม
ยุคนั้นนะแต่ว่าก็หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เซเนกัลก็ไม่ได้เป็นขาประจำกับฟุตบอลโลกจะมาครั้งนี้แหละที่มาเน่เนี่ยยิงเยอะหน่อยในช่วงรอบคัดเลือกก็เลยทำให้เซเนกัลเนี่ยได้มาเล่นในรอบสุดท้ายในครั้งนี้ส่วนความ
ครับ
อืม
น่าจะเป็นเนี่ย ผมมอง2แบบเซเนกัลชุดนี้ก็คงความเป็นเอกลักษณ์ของพวกแอฟริกาก็คือวิ่งไม่มีหมดอยู่แล้ว 90 นาทีนะ
ครับ
ครับ
ฮะแต่ว่าอาจจะขาดในเรื่องของบางทีต้องบอกว่าไหวพริบความเขาเรียกไงเชาไหวพริบอะคือบางทีชอบไปเสียฟาวล์
ครับ
ระยะอันตรายบ้างเสียฟาวล์ง่ายๆบางทีพวกนักเตะแอฟริกาเนี่ยใช้ร่างกายเยอะเกินไป
ครับ
บางที tackle หนักๆเนี่ยบางทีมันไปเสียท่าให้กับพวกยุโรปซึ่งเขาหวังผลจากพวกลูกตั้งเตะอยู่แล้วแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าเลวันดอฟสกี้เนี่ยถ้าเจอกับกองหลังของเซเนกัลเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่าผมเป็นห่วงนะ
อืม ครับ
ว่าแนวรับของเซเนกัลเนี่ยจะหยุด ความเฉียบขาดของเลวานได้หรือเปล่า
อืม
นะคือบางทีนักเตะอย่างเลวานเนี่ยขอแค่จังหวะหรือ2จังหวะเท่านั้นเอง
นิดเดียวอ่ะ
นะฮะเขาคือยอดดาวยิงของโลกในยุคนี้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่แพ้พวกโทมัสมุลเลอร์
เออ ครับผม
ครับ
หรือจะแม้กระทั่งโมฮาเหม็ดซาลาห์หรือโรนัลโดหรือเมสซี่ก็ตามในซีซั่นนี้
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
อ่ะคุณโบ๊ทครับมองว่าโปแลนด์กับเซเนกัล
ครับ ถ้าให้ผมดูนะผมเลือกก็คือเซเนกัลครับ
ครับ
อืม
ด้วยความที่นักเตะหลายคนบางคนก็หน้าใหม่ด้วย
ครับ
อืม
เข้ามาก็ยังอาจจะมีการคาดเดาไม่ถูกระหว่างการเล่นแท็กติกต่างๆก็ยังคาดเดาไม่ได้ฮะก็อาจจะเป็นเซเนกัลที่อาจจะ
ครับผม
พลิกชนะนิดนึง
อืมอ่ะสำหรับผมนะครับโดยส่วนตัวชอบโปแลนด์นะครับ
นะ
ครับ
ผมก็จากยูโรที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราดูฟอร์มเนี่ยจริงๆโปแลนด์เนี่ยถือว่าเล่นได้ดีนะแล้วก็ตกรอบเนี่ยก็เพราะว่าเสมอกับโปรตุเกสแล้วก็แพ้จุดโทษ
อืม ใช่
ครับ
เออคือถ้า ดวงดีกว่านั้นนิดนึงก็มีโอกาสที่จะแบบไปไกลกว่านั้นอยู่แน่นอน
ผมเสริมคุณกังนิดนึงคือจริงๆอ่ะดีมาตั้งแต่รอบคัดเลือกคือ
อืม
ในรอบคัดเลือกเนี่ยโปแลนด์ปราบเยอรมันมาได้1เกมด้วย
ครับผม
นะครับซึ่งในประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติเนี่ยเยอรมันกับโปแลนด์เนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะคุณโบ๊ทแต่ว่า
อืม
สู้กันมาเนี่ยไม่เคยชนะเยอรมันได้เลยแต่ว่าในรอบคัดเลือกครั้งนั้นเนี่ยโปแลนด์เนี่ยของเลวันดอฟสกี้เนี่ยสามารถเอาชนะเยอรมันได้แต่น่าเสียดายอย่างที่บอกว่าคือบางทีมันเป็นเรื่องของวาสนามันเป็นโชคของทีมด้วยอะไรประมาณแบบนั้นนะฮะ
ครับผม ใช่ผม ดวงอ่ะเป็นเรื่องของดวงด้วยใช่ ใช่นะครับก็อย่างโปรตุเกสก็ไม่ยิงใครเลยอ่ะ
6จาก7เกมที่ไม่ชนะใน 90 นาที
เออไม่ชนะไม่ยิงไม่ชนะเลยใน90นาทีแต่สุดท้ายก็คว้าแชมป์อ่ะ
ใช่
ครับ
เออก็เหมือนกันคือโปแลนด์เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดี ดังนั้นคือในเกมแรกๆเนี่ยที่เจอกับทีมที่ยังไม่แข็งมาก
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับผม
ตัวหลักๆผมเสริมนิดนึงแล้วกันนะฮะก่อนที่จะไปคู่อื่นเนี่ย
ครับผม
ครับ
ของเซเนกัลพอดีเมื่อกี้นี้ตอนที่คุณโบ๊ทกับคุณกังไล่ไปเนี่ยกลางของเซเนกัลกับหน้าเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นนะแนวรับไม่ค่อยมีใครเด่นกลางเนี่ยก็จะมีอย่าง
ครับผม
มาเมดิยุฟนะครับแล้วก็จะมีอย่างชิคเอนโดเย่ชิคกูอัตเต้นะครับแล้วก็มีอิดิซ่ากาน่าเก
อืม
ก็ออกเขาจะออกเสียงเป็นกาน่าเกนะหรือกาน่าเกเย่ก็ได้ของเอเวอร์ตันนะครับคนนี้ก็ถือว่า
กานาเค ครับผม
ครับผม
ดังๆหน่อยส่วนแน่นอนแนวรุกเนี่ยก็จะต้องฝากความหวังไว้กับมูซาโซ มาเม่บิลัมดิยุฟแล้วก็ ทางด้านของซาดิโอมาเน่นั่นแหละประมาณนั้นสำหรับเซเนกัล
ครับผม
คือชุดนี้อาจจะไม่ใช่มีพวกเอลฮาจิดิยุฟหรืออะไรประมาณเหมือนกับปี
อืม
2002
ครับผม
ที่ล้มฝรั่งเศสตอนนั้น
นะ ใช่แต่หลังจากนั้นมาเอลฮาจิดิยุฟเองก็เละเทะเหมือนกันนะผลงานนะฟอร์ม
ครับผม <laughs> ครับผมอ่ะไปกันคู่ที่3คู่สุดท้ายนะครับผมก็คือเจ้าภาพรัสเซียที่ฟอร์มนัดแรกเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าร้อนแรง
ครับ ขาวไล่ตะปบเลยนะฮะซาอุ
สุดๆนะครับผมกับอียิปต์นะก็
ครับ
ครับผม
คู่นี้เราต้องลุ้นกันว่าใครจะเข้ารอบ
ใช่ นะก็ถ้ามองจากเรื่องของฟอร์มจากเกมแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่ารัสเซียนั้นสุดๆจริงๆนะฮะ
ครับผม
คือไม่เคยมีเกมเปิดสนามที่ว่ายิงกัน
ถล่มทลาย
ขาดลอยแบบนี้ฟอร์มดีมากดีจนชนิดที่เรียกว่าผมว่าแม้กระทั่งเพื่อนเขาไงอ่ะเพื่อนร่วมประเทศเองอ่ะก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าทีมซึ่งไม่ชนะใครเลยในปี
ครับ ครับผม
2018 ก่อนหน้านี้ในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยจะยิงได้ถึง
ครับผม
5 ประตูในเกมเดียวนะครับแล้วมาที่เกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าชาโกเยฟอาจจะมีอาการบาดเจ็บจากเกมแรกแต่เราก็เห็นแล้วว่าเดนิสเชอริเชฟที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมแรกเนี่ย
ก็ทดแทนกันได้
ทดแทนได้แถมเจ้าตัวก็ยิงถึง2ประตูด้วย
ครับผม ครับผม
ลงไปไม่กี่นาทีก็ลงไปสัมผัสประตูก็
นะครับดี ครับผม ใช่
สัมผัสลูกบอลก็ได้ประตูเลย
ใช่อาร์เตมชูบ้าก็หม่งได้นะครับและที่สำคัญก็คือเจ้าหนูอเล็กซานเดอร์โกโลวินเ
ครับผม
ครับผม
กมแรกแอสซิสต์2ยิงเอง1นะครับโดยเฉพาะลูกฟรีคิกปิดท้ายประตูที่ยิงใส่ซาอุดิอาระเบียประตูที่ 5-0 ในเกมนั้นเนี่ย
บอกเลยว่าสวยงามมาก
เปิดเปิดตัว
หมดจดมาก
ๆ
ได้สวยอะครับ
ๆนะผมเลยมีความรู้สึกว่า
นะ
เนี่ยแมตช์เนี้ย ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่รัสเซียจะต้องไปเกรงอียิปต์
ครับ
มากมายนะแถมที่สำคัญผมว่าเผลอๆเนี่ยเปิดเกมบุกเข้าใส่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาศัยความเสียงเชียร์
ครับ
เป็นเจ้าบ้าน
ของเจ้าบ้านอยู่แล้วนะครับน่าจะเอาชนะได้และยิ่งซาร่าไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่า
นะ
ครับผม
ดูแล้วเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรพลิกล็อกนะ
ครับ
มองว่ารัสเซียน่าจะผ่านในเกมหนึ่ง
ครับผม ครับโบ๊ทครับมองว่า
ครับ
ก็รัสเซียเลยครับสวยหรูมาขนาดนี้ใส่ยับแน่นอนรัสเซีย
โหดจัดรัสเซีย
ครับผม
โหดจัดนะครับผมก็มองในทิศทางเดียวกันนะครับผมก็มองว่าจากที่นัดแรกมองว่าน่าจะเสมอกับซาอุดิอาระเบีย
เกมแรกคุณอยู่ซาอุนะผมจำได้
<laughs> แต่ก็ต้านไม่อยู่จริงๆนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าเล่นในบ้านและเล่นต่อหน้าแฟนๆ
ใช่ ครับ
เล่นต่อหน้าผู้นำของตัวเองเนี่ยโอ้โหเขา
ครับ ครับ
วิ่งไม่ถอยจริงๆ วิ่งสู้ฟัดจริง
ใช่
ๆ นะครับ ก็อาจจะเบียดเบียดนะ
ครับ
เพราะอียิปต์ก็ไม่น่าจะธรรมดา ไม่เสมอก็อาจจะเบียดชนะ เพื่อที่จะเข้ารอบไปก่อน
มีสถิติเสริมให้นิดนึงก็คืออียิปต์ไม่เคยผ่านเข้าถึงรอบ
ครับผม
2 เลย ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มันเป็นเกมที่สำคัญนะครับอียิปต์เองก็ตั้งความหวังว่าถ้าเข้าถึงรอบ 16 ทีมได้เนี่ยคือตามเป้าหมายของพวกเขาแล้ว
ครับ
แต่ว่าดูแล้วก็ลำบากนะ
อ่ะทีนี้เราไปติดตามภาคสนามเราดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างจากผู้ชมทางบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ทีมเยอรมันครับ อังกฤษครับ มันเชียร์มาตั้งแต่เด็กอะ
เยอรมันค่ะ ชอบนักเตะในทีมค่ะ
เยอรมันครับผม คิดว่าน่าจะได้ถึงแชมป์ครับผมด้วยขุมกำลังที่ค่อนข้างจะแกร่งเลยครับ
อังกฤษครับเขาภาษา เดี๋ยว
ญี่ปุ่น เอเชียบ้านเรา
คิดว่าโคลอมเบียน่าจะชนะค่ะ ชอบญี่ปุ่นค่ะ แต่ดูฟอร์มแล้วโคลอมเบียน่าจะชนะมากกว่า ศักยภาพของผู้เล่นฝั่งโคลอมเบียน่าจะดีกว่า เพราะว่าด้วยความที่ญี่ปุ่นเป็นชาวเอเชีย น่าจะแพ้พวก ฝั่งโคลอมเบียมากกว่า
คิดว่าภาษีน่าจะเป็นทางด้านของโคลัมเบียมากกว่าครับ เพราะว่าชอบฮาเมสโรดริเกซครับ ชอบมากแล้วก็คิดว่าภาษีในการเล่นของตัวผู้เล่นน่าจะเยอะกว่าทางญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับทักษะครับ เพราะเขาตัวเขาแข็งกว่า
เชียร์โคลอมเบีย ผมว่าเกมเขามันกว่าครับ
ได้ฟังความเห็นกันไปแล้วนะว่า ทางบ้านเนี่ยรู้สึกยังไงกับฟุตบอลโลก แล้วก็แต่ละคนเนี่ยเชียร์ทีมไหนกันบ้าง
ครับ
ครับ
นะครับผมแล้วก็มาถึงช่วงระทึกใจ
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็คือช่วงพี่หังเสี่ยงทาย
ครับผม ครับ
นะครับผมวันนี้จะ เป็นเคราะห์
เป็นเคราะห์
<laughs> เป็นโชคดีเป็นโชคดีเป็นโชคดีของทีมไหนนะครับ
ร้ายของทีมไหน
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทีมงานจะเลือกคู่ไหน ไม่บอกกันเลยไม่กระซิบอ่ะ
ครับครับ
เอาอุปกรณ์มาอุปกรณ์มานะโอ้อันนี้เป็นสีชมพูนะหวานแหววเลย
หวานแหววเลย
ทีมไหนก็ยังไม่รู้นะอ่ะพี่หังมาพี่หังพี่หัง
ครับ ขอเชิญพี่หังครับช่วงนี้นอนน้อยครับขอบตาดำด้วยดูบอลเยอะไป
พี่หังเนี่ยหลังจากที่พอเรา จบรายการเนี่ย
ครับ
ครับ
คือหน้าแกชาไปด้านหนึ่งอยู่มันครึ่งวันนะคุยกับใครก็เหมือนคนฝังเรื่องอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ฮะ
นะครับผม ก็ ให้พี่หังเลือกเลยดีกว่านะครับว่าอยากจะเสี่ยงทายไปที่ลูกไหน วันนี้เราไม่ต้องยืดเยื้อนะอ่ะเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆครับพี่หังเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวยื่นให้นะครับเอ้ยอย่าหลบดิ อ่ะ
เอาไปเล่นที่บ้านไหมพี่
ผมอยากเห็นพี่หังแบบพุ่งไปบกแล้วก็
เอาพุ่งพุ่งเอาพุ่งพุ่งพุ่ง
โชว์เลยได้ไหมสัก
พุ่งเลยเหรอ
พุ่งได้ไหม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 อย่างนี้กล้องอย่างนี้ภาพนี้โอเคไหมครับได้อยู่นะได้อยู่นะเอาเลยอันนี้ไม่ใช่พี่หังอันนี้ออกแนวแมงวี
ครั้งหนึ่ง พุ่งใส่ลูกโป่งสักทีนึง
อืมโอ้โห
มาว่าญี่ปุ่นนะ
อาทิตย์อุทัยนะแน่นอนนะครับผมญี่ปุ่นนะครับเป็นทีมที่โชคดีนะที่พี่หังเราเลือกขึ้นมาก็คือญี่ปุ่นกับโคลอมเบีย
ครับ
ครับ
นะครับผมก็พี่หัง
สุขุยเลยตอนนี้
เสี่ยงทายเป็นญี่ปุ่นขึ้นมาว่าน่าจะกำชัยเหนือโคลอมเบีย
ครับ
ครับ
นะครับผมก็สนุกสนานกันนะครับเวลาเชียร์ก็อาจจะมีการแบบว่าเราพี่หังเชียร์ทีมนี้เราก็อาจจะไปบัฟเพื่อนเราว่าเนี่ยเราเชื่อพี่หัง
ครับ
แล้วก็เชื่อมาตลอดด้วยนะครับผม
แล้วพี่เชื่อไหมครับ
เราเว้นไว้แล้วกันนะครับผม
คือตอนนี้ใครเชื่อคุณหังเนี่ยทางเรียกทางบอลดีทางบ้านแย่
นะครับผมก็ติดตามพวกเราได้นะครับผมทาง YouTube Channel นะครับก็ MixMaya นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดแชร์กันด้วยนะครับคนจะได้ติดตามพวกเราเราจะได้มีกำลังใจในการที่จะออกมาเล่าเรื่องราวสนุกสนานเกี่ยวกับฟุตบอลโลกให้ได้ฟังกันนะครับผมรวมไปถึงพี่หังก็จะมาบินอย่างเงี้ยในทุกๆเทปผมกังปืนโตนะครับ
ครับผมมาร์คสุรเดชครับ ผมอูเซลโบสครับ
ครับผมรวมไปถึง
และพี่หังครับ
พี่หังเสี่ยงทายนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ